การเป็นแชมป์ว่ายากแล้ว การรักษาแชมป์ยากยิ่งกว่าเป็นเรื่องที่จริงแท้แน่นอนจริงๆเลยนะคะ วันนี้ลูกชายนัดมาแข่งกีฬาแฮนด์บอลค่ะ สงสารสุดๆเลยสงสารสุดหัวใจเลยค่ะ น้องเจ็บนะคะ น้องล้มค่ะ แล้วก็เอ่อระหว่างที่ที่ซ้อมก่อนแข่งนะคะเอ่อเรียกว่า warming up ใช่ไหมคะ น้องล้มนะคะ แล้วก็เอ่อมีการบาดเจ็บไม่สามารถเล่นได้ เป็นแมตช์สุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะคะ แมตช์ตัดสินด้วยค่ะว่าจะแชมป์จะรักษาแชมป์ได้ไหม เดี๋ยวนะจะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆโรงยิมมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ โรงยิมเขาสถานที่เขาสวยงามและก็กว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลยค่ะ ด้านนอกนั้นถนนจะปลูกดอกไม้ไว้เต็มเลยนะคะ วันนี้อากาศดีมีแสงแดดค่ะ โรงยิมนะคะ โรงยิมที่น้องเข้าไปเล่นก็คือด้านในเนี้ยอลังการงานสร้างสุดๆเลยค่ะท่านผู้ชม เป็นสภาพภายนอกนะคะ ก็จะเป็นสถานที่เล่นกีฬานะคะ แล้วก็จะมีสวนสัตว์เล็กๆ ไว้ให้เด็กๆมาเดินเอ่อดูสัตว์ด้วยอะค่ะ มีสัตว์หลากหลายชนิดมากๆเลยนะคะ วันนี้อากาศดีมีแสงแดด แต่ว่าอากาศอยู่ที่ประมาณ แปดเก้า องศาแล้วก็มีลมค่ะ ต้นไม้ใบเริ่มจะมานะคะ บางต้นก็ใบก็เริ่มจะมาค่ะ บางต้นก็จะเริ่มมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอมีแสงแดดแล้วเนี่ยน้องสัตว์ก็จะออกมาเล็มหญ้าอ่อนๆค่ะ ทางด้านนู้นก็จะมีคนไปนั่งเอ่อตากแดดรับแสงแดดแล้วก็ชมสวนสัตว์เล็กๆนะคะ เป็นเลนจักรยานนะคะ แล้วตรงนี้เป็นทางเดินค่ะ แล้วก็เลนจักรยานนะคะ บางต้นเนี่ยใบเขาก็ยังไม่มานะคะ บางต้นเนี่ยใบเขายังยังไม่มา แต่ว่าบางต้นเนี่ยก็กำลังจะเริ่มมา แล้วก็บางต้นใบก็มาแล้วค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นโรงยิมนะคะอ่าน้องเนี่ยอ่าอยู่ด้านในค่ะ น้องอยู่ข้างข้างในโรงยิมน้อง ตอนนี้น้องแข่งกีฬาอยู่นะคะ เขาทำทางขึ้นได้สวยงามมากๆเลยค่ะจะบอลมาเรียงกันแบบนี้นะคะ เป็นทางขึ้นไปโรงยิมอะค่ะทำได้แบบแข็งแรงอลังการงานสร้างมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ประตูนี่ก็จะเปิดออกได้นะคะ ให้เข้าทางเดียวค่ะ แต่ว่าออกเนี่ยได้หลายทาง อันนี้ออกแล้วเข้าไม่ได้นะคะ เวลาจะเข้าต้องเข้าอีกทางให้เข้าทางเดียวค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นบันไดทางขึ้นนะคะ ระหว่างที่ให้กำลังใจหนุ่มน้อยแข่งกีฬา ผู้ปกครองก็จะปาร์ตี้กาแฟกันค่ะ ค่ะพอขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ผู้ปกครองนั่งชมเด็กๆเล่นกีฬาแฮนด์บอลกันนะคะเนี่ยค่ะตอนนี้เกมก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเอ่อ พอจบการแข่งขันเนี่ยเราชนะนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยรักษาแชมป์ไว้ไม่ได้ค่ะ เพราะหนุ่มน้อยคนนี้มานั่งให้กำลังใจเพื่อนนะคะ สงสารสุดหัวใจไม่เป็นไรสู้ๆนะครับลูก แม่เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ คนเก่งของแม่ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆทุกการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ